เผ็ดไหม
เห็นไหม
กำลังดีนะ
นี่
คือมันอร่อยเพราะว่าวัตถุดิบมันใหม่มากเสร็จจากต้มทุกอย่างด้วยหนึ่งหนึ่ง
ไม่ให้ว่าคนทำอร่อยเหรอ
ไม่แหมแหม เดี๋ยวบ้าง
ครัวชั้นเอกนี่มายังไงครับขับรถมาทางไหนครับ
อ๋อมาสายเอเชียแล้วก็ไปยูเทิร์นตรงปั๊ม
อืม เคล็ดลับจากแม่คือพอผ่านหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ๆมานะ
เลยวัดหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ๆมา
ให้ดูร้านขายรูปปั้นเจอร้านไหนที่มีพญานาคและรูปปั้นช้างแปลว่าคุณกำลังจะยูเทิร์นแล้ว
ใช่
ดูดีๆดูดีๆถ้าเขาเปลี่ยนคอลเลคชันปุ๊บหลงเลยนะก็มาได้ครัวฉันเอกนะคะ
แล้วก็สังเกตต้นตาลสามต้นต้นตาลสามต้น
ต้นตาลต้นตาลนี่ไม่ต้องมองเลยป้า
คือตอนนี้เราอยู่ที่ต้นมะขามต้นใหญ่ซึ่งจริงมีหลายต้นนะแต่บางต้นสูงไปป้าบอกโค่นซะเลยเมนูวันนี้ที่เราจะทำอ่ะเราต้องใช้มะขามเป็นส่วนประกอบซึ่งไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหนนะคะวิถีวิถีชาวบ้านตั้งแต่จำความได้ก็เห็นมาแล้วป้าเขาก็จะไปอยู่ตรงนั้นพอเก็บถึงช่วงนี้มะขามอ่อนอร่อยมากแล้วใบมะขามอ่อนก็อร่อยแล้วนี่ตำลึงนี่ก็เก็บไปได้นะนี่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 ตำลึงเก็บไปกินโอ้ทุกอย่างเป็นอาหารเป็นยาเป็นเงินเป็นทองงอกเงยมาจากดินเนี่ยแหละวิถีแบบมันเลิศที่สุดแล้วไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นไงไม่ต้องกลัวโอ้เก็บแล้วเร็วมาก นี่ค่ะอันนี้เราเลือกยังไงคะ
เนี่ยยังเก้า
มันจะเป็นยังไงเขียวหรอมันเลยเร็วอ่อนทำอะไรป้าวันนี้เมนูวันนี้
ตำน้ำพริก
เราจะใช้ อันที่ขนาด และเขียวเขียวกำลังดีจริงๆถ้าสีอย่างเงี้ยเราจะปล่อยให้ปล่อยให้แก่เพื่อเราจะเอาไปทำมะขามเปียกทำมะขามอื่นๆ
กลัวมัน
Okay.
คือแล้วแต่ว่าเราจะปลูกมะขามพันธุ์ไหนอันนี้แหละเป็นพันธุ์เพชรบูรณ์แต่ว่าไม่รู้ป้าได้พันธุ์มาปลูกได้ไง
ป้าซื้อกิ่ง
เราจะไปเก็บมะเขือต่อป้ารองเท้าต้องวัยรุ่นขนาดนั้นเลยเหรอ มันได้ที่แล้วต้องเก็บแล้วไม่งั้นมันบวม ไร้สาร แป๊บเดียวแต่ว่าเราเก็บมาหลายรอบแล้วก็อาจจะได้น้อยหน่อยนะคะวันนี้แต่ว่าก็เป็นถั่วที่แบบปลอดสารจริงปลอดปุ๋ยปลอดยาอร่อยมากกรอบหวานคือรู้เลยว่าผักเก็บเองอ่ะเก็บเองแบบเทวดาเลี้ยงอ่ะมันเป็นยังไง
ครั้งนี้ครั้งสิบเอ็ดแล้วนะ
เก็บครั้งที่สิบเอ็ดคืออย่างนี้มันเป็นพืชล้มลุกใช่ไหมมันต้องมันได้รู้ว่าแบบปลูกครั้งหนึ่งเก็บไว้ได้กี่ครั้งแล้วมันก็จะโทรมตายไปเราก็ต้องปลูกใหม่มันไม่ได้อยู่ยั้งยืนยงนะ โอ้ยอันนี้เก็บได้แล้วยังคุณป้าวิธีเก็บก็คือเรา
นี่ไง
ปลิดดิดเด็ด
ขั้วน่ะเด็ดไปเลยน่ะ
เกิดมาเพิ่งเคยเก็บถั่วฝักยาวค่ะ
เก็บเลยน่ะ
นี่ขนาดบอกว่าเก็บได้น้อยแล้วนะ
ทุกทีได้เยอะเยอะวันนี้สองเท่า
มะเขือ เนี่ยแหละสดใหม่ไม่มีสารแน่นอนไว้ใจได้มั่นใจชัวร์ เข้าไปไม่ถึงห้านาทีนะคะได้
ได้ถั่วโหระพามะเขือมะขาม
หลายคนน่ะอยู่กรุงเทพอยากปลูกผักสวนครัวบ้างทำไงเรามีเคล็ดลับไหมเคล็ดลับ
ก็มันไม่มีที่กลางแดดลูกมันร่มในร่มเนี่ยผักบุ้งก็ได้แต่อย่างอื่นไม่ได้ให้มีแสงแดดเข้า
แดดตลอดทั้งวันเลยปะ
ไม่ทั้งวันก็ได้ให้มีแสงแดดส่ง
อันนี้ป้าก็บอกว่าไม่ได้ซื้อเม็ดมาด้วยนะเอาจากต้นมะขามในสวนแล้วยังไงอะ
เม็ดพันธุ์ไม่ได้ซื้อ ไม่ใช่ต้นมะขามต้น
เอ้ยไม่ใช่พูดผิดมะเขือ ต้นมะเขือแล้วเอามาทำอะไรเอา
ก็ปล่อยไว้ให้แก่มันแก่แล้วมันสีมันจะเหลือง
แล้ว
แล้วเราก็เอามาผ่าผ่าแล้วก็เอาเม็ดมาหยอดไม่ได้ยากไม่ต้องไปซื้อเขา
มาหยอดเหรอ มาผ่า นี่ก็คือมันก็เหมือนสเกลธุรกิจออกเท่าทวีคูณมาเต็มไปหมดเลยเอาเพื่อเดี๋ยวเราไปดูว่าป้าทำอะไรไปไปค่ะไปหิวท้องรอของอร่อยแล้ว
จริงๆช่วงหลังไม่ได้ทำแบบคอนเทนต์ป้าทำอาหาร
ทำอาหารนอนมากเพราะว่าเราก็มัวแต่วุ่นกับครัวชั้นเอกนะคะคิดว่าหลายคนอาจจะคิดถึงการแบบดูคุณดูคุณป้าทำอาหารก็เลยพามาดูคุณป้าทำอาหารปกติเห็นคนหั่นเขาก็จะหั่นบนเขียงใช่ไหมแต่นี่คือป้าหั่นอย่างนี้เลยเหรอเป็นความเชี่ยวชาญเหรอ
ไม่รู้มาถนัดป้าอย่างนี้
มันเป็น แล้วเราต้องเอามาแช่น้ำให้มันไม่ดำเหรอคะ
ใช่
นี่ป้ารู้ไหมว่าวิถีชีวิตแบบนี้เป็นวิถีชีวิตที่ทุกคนโหยหาเลยนะว่าแบบเราอยากกินอะไรอ๋อวันนี้เรากินนี่ดีกว่าแล้วก็เดินไปเด็ดอยู่กรุงเทพก็คือต้องมีเงินนะมีอะไรก็ต้องซื้อต้องหาขับรถออกไปเสียเวลาอีกแต่อยู่นี่ก็คือเงินทองวันๆได้ใช้ไหม
ใช้สิ
ใช้ทำอะไรคะ
ค่าน้ำค่าไฟค่ะ
เดือนละครั้งไม่ได้ใช้ทุกวันอ๋อค่าอะไรรู้ไหมงานนี่ช่วยงานนั่นเอางี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่แบบไม่เอาตัดพวกค่างานบุญงานแต่งค่าน้ำค่าไฟนะเราเสียเงินเยอะไหม
ใช่ ป้าจะซื้อมาตุนไว้
ซื้ออะไรหนูบอกหน่อย
ของกินแห้ง
อะไรอ่ะกุ้งแห้งอย่างเงี้ยเหรออ๋อพวกแบบขนมแห้งอะไรอ่ะขนมปังปี๊บอย่างเงี้ยเหรออะไรอ่ะเช่น
ๆขนมแห้ง พวกนี้พวกอะไรพวกนี้พวกอะไร
อ๋อ ไม่เกี่ยวกับความอิ่มท้องขนมแห้งๆเช่นมันฝรั่งทอดกรอบเขาต้องกินรสเดียวเท่านั้นคือ
กับข้าว
original สีเหลืองไม่ใช่รสชาติอะไรเลยลูกค้าเลเข้าได้ค่ะลูกค้าเฮลบูบอยก็เข้าได้กินอยู่อย่างเดียวสีแดงสีอื่นอาจจะอย่างก่อน เริ่มแล้วทุกคนเราก็จะโขลกเราจะเริ่มที่เมนูไหนก่อนคะ
ตรงนี้ น้ำพริกลูก
แบบเราไม่ใส่หมูค่ะ
ไม่ใส่หมู
คือเราไม่ค่อยถนัดหมู
Okay.
ตำต้องมือป้องอย่างเงี้ยฟันจะได้ มันกระเด็นออก
เพื่อความรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเราทำทั้งสามเมนู ก็เลยมีน้องลูกมือน้องทีมงานนะคะ เราก็ใส่พริกเข้าไป
นี่ นี่ไม่มีแรงนี่ไม่มีแรง
เข้าไป น้ำพริกโขกไปนะลูก เราจะไปผัดถั่วและผัดมะเขือต่อ อ่ะ ตอนนี้เราจะเตรียมผัดมะเขือ แล้วก็ผัดถั่วฝักยาวคนละจานกันนะคะ ผัดมะเขือก่อน มะเขือจะผัด ไม่รู้ว่าผัดพริกเหรอป้า
อันนี้เราไม่ได้ผัดพริกนั่นเราใส่เป็นสีหน่อย
ใส่สี
สีพริก เดี๋ยวเราจะใส่กะปิ
อ๋อ เราจะใส่กะปิ
บอกได้เลยว่า
อันนี้เป็นเมนูแบบง่ายมากสำหรับป้าใช่ไหมคะ ฮะ ใช่ อย่ากวนสมาธิจะทำกับข้าว ใช่ไหมป้า ป้าเมนูแบบปกติของเลยของคนยุทธยาทำกินกันเป็นมาตรฐานเลยแต่ว่ายุทธยาแต่ละบ้านอ่ะ
ใช่ ใช่
ก็ไม่เหมือนกันนะ ก็สูตรบ้านไหนบ้านนั้นอ่ะ
เราใส่กะปิ
หอมมาก หอมกะปิมาก ถ้าป้าเนี่ยบางทีเขาก็ใส่พริกป่นของเขา
ใช่
หอมมากเลยอ่ะ
ได้
อ่านี่น้ำพริกมะขามเราเสร็จแล้ว
ตามเอง
ไม่ป้าไม่
เค็ม นั้น
ปล่อยให้ตำเอง ให้คนอื่นตำดีกว่าเฮ้อ เมนูต่อไปนะคะ เนื่องจากเราไปเก็บถั่วฝักยาวมา เราก็ไว้ใจกินของเราเนี่ยแหละ อันนี้ของเราปลอดสาร เมนูนี้ถ้าเกิดว่าทั่วไปเขาก็จะเรียกว่าผัดพริกขิง ผัดพริกแกงอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นยุทธยาเรียกว่าอะไรคุณป้า
ผัดพริกถั่ว
ผัดพริกถั่วไม่ใช่ถั่วผัดพริกด้วยนะ อยากจะบอกว่าเมนูนี้ก็สำหรับป้าเนี่ยง่ายเมนูบ้านๆแต่เมนูบ้านๆแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันนะ สูตรบ้านใครบ้านมัน โอ้โหตอนนี้คือพริกแกงคือหอมมาก ป้าอันนี้เมนูเมนูนี้ใส่ไปในเมนูครัวฉันเองได้ไหมคะ ได้ สไตล์เขา กินเถอะหิว
อร่อยจัง
อร่อยไหมแม่
เอ้ยแล้วเมื่อกี้ตอนที่เราเดินเก็บแล้วแม่อยู่ไหน
มะขาม นะ
ไม่ร่วม
แม่อยู่ร้าน
ไม่ร่วมกิจกรรม อยู่ร้านร้านก็ปิดด้วยนะ คืออยู่ร้านทำอะไรรู้ป่ะ รอบอกลูกค้าเข้ามาว่าร้านปิดนะคะวันนี้ค่ะ
เผ็ดไหม
เห็นไหม
กำลังดีนะ
นี่
คือมันอร่อยเพราะว่าวัตถุดิบมันใหม่มากเสร็จจากต้นทุกอย่างด้วยหนึ่งหนึ่ง
ไม่ให้ว่าคนทำอร่อยเหรอ
ไม่แหมแหม
เหม็น
เดี๋ยวมาก
มันดีบอกเอาทุกคนอ่ะ
ไม่เราโชคดีเราได้กินวัตถุดิบที่แบบเราปลูกเองแล้วมันก็สดใหม่มาก
ไม่พริกแกงป้าเขาโขลกเองจ้ะ
นี่ถั่วนี้ก็เด็ดมา อืมอืมน่ากินมาก
น้ำพริกมะขามอ่อนสด อืม
อร่อยไหมอร่อยมากเลยอ่ะ
ตอนป้าชิมป้าเขาบอกว่าได้ แต่ถ้าลูกชิมลูกบอกเด็ด
เห็นไหม
หืมมะเขือนิ่มนี่ไหนบอกว่าไม่บอกมันจะแข็งอะ
อร่อย
ป้าผัดให้มันนิ่มหน่อยไม่ให้แข็งแล้วก็รอไว้หน่อยแป๊บ
นิ่ม
เราผัดให้สุก
อื
เพราะคนแก่กินสุกคนหนุ่มสาวกินดิบ
ม
ที่ครัวชั้นเอกเรามีน้ำพริกมะขาม
ไม่มี
แต่บอกแล้วเราจะมีเมนูพิเศษตามวัตถุดิบเดี๋ยวรอดู
ตอนนี้มะขามมะขามนั่นได้ได้ที่พอดี
มะขามอ่อนได้ที่พอดีก็เลยก็เดี๋ยวลองดูมันไหนมีก็เราอร่อยอร่อยก็อยากให้ทุกคนอร่อยอร่อยด้วยนะคะ
ใช่
อาหารปลอดสารปลอดผงชูรสอาหารบ้านไร่บ้านสวนค่ะก็มาทานได้ที่ครัวชั้นเอกนะคะ
ถ้าจะมาครัวชั้นเอกนี่มายังไงครับขับรถมาทางไหน
อ๋อมาสายเอเชียแล้วก็ไปยูเทิร์นตรงปั๊ม
อืม อืมเคล็ดลับจากแม่คือพอผ่านหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ๆมานะ
เลยวัดหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ๆมา
ให้ดูร้านขายรูปปั้น
ข้างๆข้างถนน
เรื่องมีหลายร้านมากเจอร้านไหนที่มีพญานาคและรูปปั้นช้างแปลว่าคุณกำลังจะยูเทิร์นแล้ว
ใช่
ดูดีๆดูดีๆถ้าเขาเปลี่ยนคอลเลคชันปุ๊บหลงเลยนะ
ถ้าเรานั่นไปเลยไปเราก็ไปกลับใต้สะพานได้
ก็มาได้ครัวจันเอกนะคะ
แล้วก็สังเกตต้นตาลสามต้นต้นตาลสามต้น
ต้นตาลต้นตาลนี่ไม่ต้องมองเลยป้า มันมองยากมันมองไม่เห็นมันต้องมันต้องแบบอย่างนี้มัน
อ่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์
สับตะไคร้
กระดิ่ง
กิ้งกิ้ง
Mom and Me Story วันนี้แบบขอไปกินข้าวต่อกันนะทุกคนแล้วก็มาเจอกันที่ครัวฉันเองนะคะ
อร่อยมาก